จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันดีเนาะหลวงเนาะ โอ้ย
นะเอ๋ย นะโมสาม ทั้งตัสสา อิติปิโส ภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะระหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ
ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ชาวอุดร แล่นโลด 0 ถึง 9 โลด <laughs> อายุ วัณโณ สุขัง พลัง <laughs>